เราต้องให้ความสำคัญกับวันพระ เพราะเราเป็นชาวพุทธ เพื่อตัวเรา เพื่อพุทธบริษัทสี่ เพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อเพื่อมนุษย์ทุกคนในโลก ที่ต้องการต้นบุญต้นแบบที่ดี เพราะนั้นเราก็ต้องไปวัดกันวัดข้างบ้านเราเนี่ยแหละ ให้ติดเป็นนิสัยเลย ไปฟังธรรมไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปบำเพ็ญบุญ บุญทุกบุญนี่ เราก็ไปสั่งสมบุญกันเอาไว้กันให้เยอะๆนะจ๊ะ มีอะไรที่เป็นทางมาแห่งบุญแล้วก็ไปรับบุญตรงนั้น อย่าไปปฏิเสธบุญ เพราะบุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ในทุกภพทุกชาติ แต่เราปฏิเสธบุญก็คือปฏิเสธความสุขและความสำเร็จในชีวิต